สวัสดีครับผมนะครับจากช่อง Number Nine Option นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแบ่งปันเทคนิคครับเทคนิคนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักเป็นอย่างดีเลยนะครับเทคนิคนี้มีชื่อว่าแนวรับแนวต้านครับซึ่งเราจะเอา SMA ห้า เนี่ยมาบวกด้วยครับก็ถ้าใครเป็นมือใหม่นะครับก็แนะนำว่าให้ดูคลิปนี้จนจบเลยนะครับถ้าใครเป็นมือเก่าเนี่ยก็แนะนำว่าให้ศึกษาเพิ่มเติมไปได้เลยเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็สามารถกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง Number Nine Option ของเราไปได้เลยนะครับผมโอเคเมื่อใครกดติดตามแล้วเนี่ยก็สามารถไปดูได้เลยครับ มาครับผมเรามาตั้งค่ากราฟกันก่อนเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยเราจะตั้งค่าของประเภทกราฟนะครับเป็นแท่งเทียนนะครับผมส่วน time frame เนี่ยเราจะใช้ที่หนึ่งนาทีนะครับส่วนใครถนัดห้านาทีเนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้เลยเนาะแล้วก็ตัวชี้วัดนะครับเราจะเข้าที่ตรงนี้ครับแล้วก็เลือกไปที่ moving average ครับเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นค่าห้านะครับแล้วก็สีเนี่ยตามใจชอบเลยครับเมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถมาเทรดกันได้เลยครับ มาเรามาพื้นฐานกันก่อนครับพื้นฐานของแนวรับแนวต้านมีอะไรบ้างนะครับมาดูตรงนี้เลยเนาะแนวรับนะครับคือเส้นด้านล่างนะครับแนวต้านคือเส้นด้านบนเนาะการตีเส้นแนวรับแนวต้านเนี่ยต้องมีจุดสัมผัสมากกว่าสองจุดขึ้นไปครับตามนี้เลยเนาะจุดที่หนึ่งนะครับแล้วก็จุดที่สองตรงนี้นะครับอ่าทั้งแนวรับและแนวต้านเลยเนาะเมื่อมีจุดที่สองแล้วเนี่ยเดี๋ยวจุดที่สามจะตามเองครับก็ตามนี้เลยเนาะแล้วก็เทคนิคง่ายๆนะครับเราดูนะครับว่ากราฟอยู่แนวรับเนี่ยเราจะเทรดขึ้น กราฟอยู่แนวต้านเราจะเทรดลงนะครับแต่การเทรดขึ้นเทรดลงเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านี้เนาะไม่ว่าจะเป็นกราฟแนวรับเนี่ยเราก็ต้องรอเส้น SMA ห้า เนี่ยโค้งขึ้นตามด้วยแนวต้านเราก็ต้องรอเส้น SMA ห้า เนี่ยโค้งลงด้วยประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูการเทรดจริงกันได้เลยเนาะว่าเราจะทำยังไงนะครับวันนี้นะครับผมเทรดเป็นโบรกเกอร์ของ quotex เนาะสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับแล้วอยากเทรดแบบผมเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับก็จะมีทั้งโบรกเกอร์ iq option quotex แล้วก็ olymptrade ครับก็สามารถเลือกสมัครได้เลยนะครับแล้วก็จะมีบัญชีทดลองให้เทรดเนาะก็สามารถไปทดลองกันก่อนได้เลยนะครับโอเคก็ไปดูกันต่อได้เลยครับ
A few moments later.
ครับผมก็มาเริ่มเทรดกันได้เลยครับออเดอร์แรกนะครับสังเกตดูนะครับว่ากราฟเนี่ยจะทะลุแนวต้านขึ้นไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาให้ดูเนาะตรงนี้เนี่ยที่ผมเข้าออเดอร์นะครับสังเกตดูนะครับว่าเส้น SMA ห้า เนี่ยกำลังจะโค้งขึ้นตามครับ อ่า สังเกตดูนะครับว่านี่ที่ผมชี้ไว้ตรงนี้นะครับคือโซนของแนวต้านนะครับอ่าเห็นไหมครับว่าตรงนี้เป็นแนวต้านถ้ากราฟขึ้นมาแล้วไม่ทะลุไปนะครับผมก็จะกด put ลงมาเนาะแต่คราวนี้กราฟมันทะลุแนวต้านขึ้นไปแล้วนะครับผมมองว่ากราฟเนี่ยมันน่าจะมีแรงซื้อขึ้นไปต่อ อ่าเห็นเส้นเหลืองตรงนี้ไหมครับ เห็นไหมครับว่าแท่งเขียวเนี่ยทะลุขึ้นมาค่อนข้างที่จะแรงเลยเนาะผมก็จะรอกราฟพักตัวหนึ่งแท่งนะครับแล้วก็รอเส้นโค้งขึ้นเมื่อเส้นโค้งขึ้นแล้วนะครับเราก็จะกดขึ้นได้เลยเนาะ สูตรตรงนี้นะครับก็คือว่าเราจะรอกราฟเนี่ยเส้นโค้งขึ้นก่อนแค่นั้นครับ ซึ่งในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมเนี่ยก็จะรู้กันเองเลยว่าตรงเนี้ยถ้าเส้นโค้งขึ้นแล้วนะครับเราก็จะเข้าได้เลยเนาะแล้วก็รอกราฟย่อชี้เส้นมากที่สุดประมาณนี้ครับ ตรงนี้นะครับน่าจะวินเนาะ โอเค win ไหม ตรงนี้ อีกกี่วิเนี่ย สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค ไม้นี้ก็ win ไปนะครับ หนึ่งร้อย บาท เราก็จะเทรดไปประมาณสัก สามสี่ ไม้เนาะ โอเค คลิปนี้เราก็จะไม่ตัดเลยนะครับ แล้วก็มาดูคู่อื่นกันเลยเนาะ คู่นี้ เป็นคู่ของ เอ เจ เนาะ จะสังเกตว่ากราฟเนี่ยมีโมเมนตัมขาขึ้นมากเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับว่าแท่งเขียวเนี่ยจะมากกว่าแท่งแดงเนาะ ช่วงก่อนๆเนี่ย เรามองว่าแรงซื้อเนี่ยเข้ามากระทำนะครับ แต่ผมมองว่าแท่งเนี่ยเราไม่ทันละ มันค่อนข้างที่จะขึ้นไปสูงแล้วนะครับ เมื่อกราฟขึ้นไปสูงแล้วเนี่ย เราควรจะหากราฟอื่นรอเลยนะครับ เนื่องจากว่า ถ้าขึ้นไปสูงแล้วมันก็เสี่ยงใช่ไหมครับ เราควรรออีกแท่งหนึ่งหรือรออีกแท่งหนึ่งก็ได้เนาะ คือเราจะรอกราฟย่อลงมาก่อนนะครับ เอาง่ายๆ เมื่อเมื่อเรากระโดดเราก็ต้องย่อก่อนใช่ไหมครับผม อ่า ผมก็จะสอนแบบนี้ทุกคลิปเลยเนาะ โอเค แล้วก็มาแบ่งปันกันนะครับผมว่าการที่เราเข้าเดินเนี่ยเราจะเข้ายังไงนะครับ ซึ่งใครมีเทคนิคดีๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับว่าเราจะควรรอแนวต้านรอแนวรับรอทะลุรออะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเนาะ แต่ของผมเนี่ยก็จะรออย่างเดียวเลยคือรอเส้น เอ สิบห้า โค้งขึ้นตามนะครับ แนวนะครับ แนวเราก็ดูด้วยเนาะ โอเค ตรงนี้นะครับผมพยายามที่จะหาจังหวะกดขึ้นมากเลยนะครับ แต่มันหาจังหวะไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ากราฟเนี่ยค่อนข้างที่จะย่อแรงไปนะครับ ตรงนี้นะครับกราฟเนี้ยก็กลืนกินนะครับ เราก็จะกด แต่ก็กดไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าเราต้องรอกราฟพักตัวหนึ่งแท่งก่อนนะครับ เหมือนออเดอร์แรกเลยครับ ออเดอร์แรกเนี่ยเราก็จะรอกราฟพักตัวหนึ่งแท่งนะครับ แล้วเราก็เข้าได้เลยเนาะ อ่า ผมก็มาสนใจคู่นี้อีกละ คู่นี้สังเกตเลยครับว่าเป็นการกินกินเนี่ย แล้วผมดูย้อนหลังเนี่ยว่า เฮ้ย มันกินกินแล้วมันพักตัวหนึ่งแท่ง แล้วมันก็จะลงเลยนะครับ เราก็รอก่อน อ่า ตรงนี้พักตัวละ แต่เส้น เอ สิบห้า เนี่ย ผมว่ามันยังไม่ได้นะครับ ผมก็เลย ยังไม่กล้าจะกดนะครับ อ่า มาดูคู่นี้ อ่า พักตัวแล้ว ผมกดทันทีครับ อ่า เห็นไหมครับว่าเราจะรอพักตัวหนึ่งแท่งก่อน แล้วเราจะกดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเคล็ดลับเลยนะครับผม โอเค ถ้าใครอยากเรียนลึกกว่านี้เนี่ย ก็สามารถมาคอร์สเรียนของผมได้เลยเนาะ ก็ขายของนิดนึงนะครับ ก็รอดูท้ายคลิปได้เลยเนาะ ท้ายคลิปก็จะมีรายละเอียดคอร์สเรียนต่างๆนะครับผม โอเค ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ย เราจะตีเป็นโซนของแนวรับนะครับ หรือ trend line ขาขึ้นนั่นเองเนาะ เมื่อกราฟชนมาลงแนวรับแล้วนะครับ กราฟก็จะขึ้นไปต่อนะครับผม โดยการรอเส้น เอ สิบห้า คงขึ้น แล้วก็รอกราฟย่อหนึ่งแท่งนะครับ ประมาณนี้ โอเค มานี้ก็รอ win เลยครับ น่าจะ win นะครับผม ไม่ win ก็ต้อง win แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเลยนะครับอ่าพอปิดมาอีกแท่งปุ๊บมันก็ขึ้นเลยครับเนื่องจากว่าเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ยยังโค้งขึ้นต่อเนาะ มันจะค่อนข้างสับสนกับโบรกเกอร์ ไอ คิว เนาะ ไอ คิว เนี่ยก็คือจะจบแท่งต่อแท่งเนาะส่วน quotex เนี่ยก็จะจบที่หนึ่งนาทีเต็มนะครับ โอเคไม้นี้ก็ win ไปนะครับผม เข้าคอนเซปต์เลยก็คือรอเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า โค้งขึ้นรอกราฟย่อหนึ่งแท่งเราก็กดเข้าได้เลยครับประมาณนี้ สองออเดอร์นี้ก็เข้าเหมือนกันแล้วใช่ไหมครับมาดูออเดอร์ที่สามเลยครับ ออเดอร์นี้ค่อนข้างที่จะนานนิดนึงเนาะอ่าผมได้ละตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าผมอยากจะรอกราฟพักตัวนะครับ หนึ่งถึงสอง แท่งเนาะถ้ากราฟพักตัวหนึ่งแท่งแล้วเนี่ยผมมองว่าเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ยยังไม่โค้งลงมานะครับเราก็จะไม่เข้า แต่ถ้าพักตัวหนึ่งแท่งแล้วไม่พอใจพักตัวแท่งที่สองแล้วโอเคเส้นยังลงต่อเราก็สามารถเข้าได้เลยครับประมาณนี้เนาะ ซึ่งในกลุ่มสัญญาณของผมเนี่ยเมื่อผมบอกว่าตรงนี้กดลงนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่กดอาจจะยังรอกราฟเนี่ยย่อขึ้นไปชิดเส้นมากที่สุดแล้วก็กดนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่เรียนกับผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจมากขึ้นแล้วนะครับ แต่บางคนมาใหม่ๆเนี่ยกดเลยอย่างเงี้ยอาจจะแพ้เลยเลยครับผม อ่าเห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยกราฟเนี่ยมันจะย่อกลับพักตัวขึ้นไปชิดเส้นมากที่สุดแล้วก็เด้งกลับลงมา เส้น เอ เอส เอ ห้า เนี่ยเหมือนกับเส้นแนวรับแนวต้านดีๆนี่เองเลยนะครับ เมื่อกราฟชนเส้นแล้วกราฟก็จะพุ่งลงมานะครับผม ตรงนี้นะครับอาจจะ win เนาะ ก็หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับรอเลย ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนิดนึงนะครับไม้นี้ โอเคไม้นี้ก็ win ไปนะครับผมเราเริ่มจากทุนที่ประมาณแปดร้อยบาทเนาะ โอเคตรงนี้เราก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับสามร้อยบาทเนาะ
A few moments later.
มาครับผมยังไม่จบนะครับกราฟนี้นะครับก็เป็นกราฟของอีกวันแล้วนะครับผมเนื่องจากว่าผมเนี่ยจะเทรดวันต่อวันนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยผมเทรดไปแปดร้อยใช่ไหมครับ ผมฝากไปแปดร้อยผมทำกำไรได้สี่ร้อย ห้าร้อยเนี่ยผมก็จะถอนเลยนะครับเนื่องจากว่า quotex เนี่ยค่อนข้างที่จะถอนไวเลยนะครับอย่างเช่นเราถอนสิบโมงเนี่ยก็จะเข้าประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงนะครับหรืออย่างไวที่สุดเลยก็ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงประมาณนี้ครับ วันนี้เราก็ฝากมันที่แปดร้อยบาทเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เทรดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้กำไรสักทีนะครับเราก็เกิดการหัวร้อนเนาะไม่ใช่ครับเราก็อยากเทรด all in บ้างนะครับเนื่องจากว่าเมื่อ สามสิบ ปีก่อนเนี่ยผมเทรด all in ค่อนข้างที่จะบ่อยเลยเนื่องจากว่าผมได้กำไรมาเยอะนะครับเราก็จะเทรด all in บ่อยแต่หลังๆมาเนี่ยเราจะเทรดเป็นวันต่อวันนะครับเราก็อยาก all in บ้างนะครับ เราก็ต้องหากราฟเนี่ยที่มันมั่นใจนะครับแล้วก็เป็นเงินเย็นมากที่สุดนะครับ ถ้าใครมีประสบการณ์เทรดด้วยเงินร้อนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะว่า สูญเสียไปเท่าไหร่แล้วนะครับสำหรับเงินร้อนเนาะ โอเค เราต้องมั่นใจมากเลยนะครับว่าเราเทรด all in เนี่ยเราต้องชนะนะครับแต่ถ้าแพ้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับผม ถ้าแพ้เราก็เฉยๆแต่ถ้าเป็นเงินร้อนแพ้ปุ๊บโอ้โห ใจสั่นร้อนลนทั้งร่างกายเลยครับประมาณนี้ ตรงนี้นะครับผมมาเข้าสู่ในเรื่องของเทคนิค อ่าเห็นไหมครับว่าผมจะตีเส้นแนวรับเนี่ยตรงนี้นะครับเรามองว่ากราฟเนี่ยถ้าเจอแนวรับแล้วกราฟก็จะพุ่งขึ้นไปต่อใช่ไหมครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยเทรนใหญ่ของมันเนี่ยเป็นเทรนขาลงครับ ซึ่งผมมองว่ากราฟเนี่ยถ้าเทรนใหญ่เป็นเทรนขาลงแล้วเนี่ย โอกาสที่มันจะขึ้นต่อเนี่ยมีน้อยมาก เห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยทะลุลงมาต่อแล้ว ตรงนี้นะครับผมมองว่ากราฟเนี่ยน่าจะเกิดการ breakout ลงมาแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเส้นเขียวที่ผมตีเนี่ยผมมองว่า เป็นแนวที่สำคัญเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตีเส้นเหลืองให้ดูนะครับว่ามันสำคัญยังไง อ่า เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับว่าการวิ่งของกราฟเนี่ยเส้นเขียวตรงนี้มันสำคัญยังไงนะครับ รอสักครู่นะครับผม อ่าผมก็จะเริ่มตีแล้ว เห็นไหมครับว่าการวิ่งของเส้นสีเหลืองเนี่ย มันก็จะชนเส้นสีเขียวเนี่ยบ่อยครั้งมากเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงนี้เนี่ยกราฟเนี่ยมันน่าจะเป็นแนวแข็งแรงนะครับ เมื่อกราฟทะลุลงมาได้แล้วเนี่ยกราฟมันน่าจะลงมาต่อนะครับ หรือเกิดการ breakout ลงมาต่อนั่นเองนะครับ เราก็รอเส้น SMA ห้า โค้งลงต่อ แล้วก็กดได้เลยประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับว่าเส้นแนวรับที่เราตีเมื่อกี้ ถ้าเรากดขึ้นไปใช่ไหมครับ เราอาจจะแพ้ก็ได้ครับผม อ่า แต่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเสี่ยงนิดนึงเนาะ ใจเต้นตุ๊บๆเลยนะครับ มันเป็นเทรนขาขึ้นเล็กๆก็จริงแหละครับ แต่มันควบคุมด้วยการที่ว่าเทรนหลักเนี่ยมันเป็นเทรนลงนะครับ เมื่อเทรนหลักเป็นเทรนลงแล้วเราก็ต้องเทรดตามมันนะครับผม หรือเรียก follow trend นะครับ ง่ายๆ อ่า เห็นไหมครับว่าเราเข้าทันทีนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรารอพักตัวหนึ่งแท่งเนี่ย มันอาจจะสวยมากกว่านี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ออเดอร์นี้ก็เป็นออเดอร์แถมนะครับผม ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์คลิปนี้นะ แล้วก็สามารถกดติดตามช่อง Number Nine Option ของเราไว้ได้เลยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะเรียนคอร์สเรียนแบบออนไลน์นะครับ เรียนแบบจริงจังเนี่ย ก็สามารถรอดูท้ายคลิปได้เลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับ ใครอยากศึกษาด้วยตัวเองเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์ Number Nine Option ของเราไว้ได้เลยนะครับไลน์นี้นะครับก็จะส่งคลิปบทความต่างๆนะครับให้กับคุณทุกๆวันเลยนะครับ แล้วก็กลุ่ม Facebook นี้นะครับ แนะนำว่าให้แอดไปเลยครับผม กลุ่มนี้เนี่ยก็จะส่งรูปภาพวิดีโอ บทความต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการเทรดเนี่ยให้คุณเนี่ยทุกๆวันเลยนะครับผม ส่วนใครนะครับที่อยากเรียนเป็นคอร์สเรียนเนี่ยทาง Number Nine Option ของเราเนี่ยมีคอร์สสอนฟรีนะครับ เรียกว่าคอร์สเรียน binary option ครับ สามารถแอดไลน์หรือแอด Facebook เนี่ยทักมาได้เลยนะครับผม ส่วนในการเรียนของเราเนี่ยก็จะเรียนเป็นแบบเลเวลครับ เลเวลที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพื้นฐานต่างๆครับ เลเวลที่ สอง ก็คือจะเป็นในส่วนของ ที เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ เส้น Trend Line เส้นนั่นนี่ครับ ส่วนเลเวลที่สามเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Indicator ครับ ก็แต่ละเลเวลเนี่ยก็จะมีแบบทดสอบให้ทำก่อนที่จะข้ามไปเลเวลอื่นนะครับ แล้วถ้าเรียนหมดแล้วเนี่ยทางแอดมินนะครับก็จะส่งคุณเนี่ยไปยังกลุ่ม วี พี Signal ครับ Signal นี้นะครับเป็นการฝึกไปด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ว่า Signal ขึ้น Signal ลงนะครับ ไม่ใช่เนาะเป็นการฝึกไปด้วยกันนะครับ โอเคครับ ถ้าใครอยากจะเรียนนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยครับผม